ประมาณนี้จัดองค์ประกอบเพื่อความสวยงาม Succulent Care สวัสดีครับ สำหรับ การวางใบนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ มาอัปเดตให้ดูหน่อยนะครับ ก็ งอกบ้างครับ งอกบ้างไม่งอกบ้าง มีใบเน่าบ้างก็มีนะครับ ก็ไม่ 100% หรอกครับ การวางใบเนาะ ผมวางไว้ในที่ร่มนะครับผมพอมีแสงแดดนะครับ ไม่ใช่ว่าแสงแดดสอดถึงนะครับ ก็สเปรย์น้ำนะครับ ในตอนกลางคืนนะครับ ทุกวันนะครับ ผมเน้นทุกวันเลยนะครับ กลางคืนนะครับ ก็ไม่มีใบเน่าก็ใบ2ใบนะครับ นอกนั้นก็มากเป็นการงอก เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ยังมีไม่งอกบ้างก็ยังมี อันนี้น่าจะเป็นใบใหม่ที่มาวางแทนบ้างก็มีนะครับ เพราะว่า ให้มันดูเต็มหน่อยเนาะ นี่ต้นพวกนี้ก็จะแข็งแรงเพราะว่า วางในจุดที่สเปรย์โดนนะครับ สเปรย์น้ำโดน พวกนี้ก็ได้รับน้ำน้อยนะครับ ก็จะโตช้านิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นการสเปรย์ที่ได้รับน้ำไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ได้สังเกตดูดินนะครับ ดินมีความชื้น ดินมีความชื้นก็จะโตเร็ว กว่าต้นอื่นนะครับ พูดเรื่องการสเปรย์น้ำกลางคืนนะ เพราะอะไรนะครับ เพราะปากใบของพืชอวบน้ำเนี่ยจะเปิดในกลางคืนนะครับ กลางวันจะปิดนะครับผม ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ปากใบเปิดน้ำก็จะช่วย ลดเข้าไปนะครับ ก็วันนี้ก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับ เพราะว่ามีหลายคนถามมาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่2นะครับ ผมจะอัปเดตเกี่ยวกับ ต้นพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้ก็เจ้าชายด่างนะครับ จากต้นเจ้าชายด่าง แข็งแรงดีครับ ส่วนมาก สำหรับดินผมก็พูดไปเมื่อคลิปแรกแล้วนะครับ อันนี้ก็ ลองดูครับ นี่สวยงามนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม